ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท วันนี้จะมาเปรียบเทียบมวยนะครับ classic ยิ่งนักนะครับ คันซ้ายนี่คือ Triumph Bonneville T100 นะครับ ส่วนคันนี้คือ Kawasaki W800 นะครับ ที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะช่วยทำข้อเปรียบเทียบให้ฟังหน่อย ว่ามันต่างอะไรกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดบรรยายข้อเปรียบเทียบความรู้สึกให้ฟังกันต่อเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจในรถแต่ละรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Kawasaki เนี่ยก็มีเอกลักษณ์บางอย่างที่มันก็เป็นอารมณ์นี้นะ ส่วน T100 ก็มีบางอย่างที่ถ้ากดคนมีโจทย์นี้ก็ต้องเล่นคันนี้ มาดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันก่อน ผมว่าพูดถึงคำว่า รถมอเตอร์ไซค์ classic อะ Triumph นี่คือจะลอยขึ้นมาบนฟ้าเลยว่าพอเราอยากได้มอเตอร์ไซค์ classic สักคันหนึ่งเนี่ยตระกูลซีรีส์ Bonneville ที่เป็น Triumph อะตระกูล Bonneville ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์2สูบเรียงนะครับ เราจะจำภาพนี้มานานตั้งแต่โอ้โหยุคตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดเลยดีกว่า จนมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงประมาณปี 2001 นะครับ Kawasaki W แต่นะตอนนั้นยังไม่เป็น 800 นะครับ จะเป็นแค่ W650 หรือที่เราเรียกกัน W650 แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเน้นขายใบขับขี่เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก็คือจะเป็น W400 ที่จะเป็นหน้าตาเหมือนกันเลย แต่จะเป็นเครื่องยนต์ 400 cc นะครับ ซึ่งบางคนก็จะมองว่า เอ๊ะ สมมติอยากได้มอเตอร์ไซค์ classic สักหนึ่งคันหนึ่งอยากได้อารมณ์เนี้ย ถ้าถามผมนะในโจทย์ช่วงปีประมาณนั้นนะสมัย W เกิดมาใหม่ๆ ช่วงยุค 2000 เนี่ย คือ Triumph ยิ่งเป็นบ้านเราราคาสูงมาก เพราะต้องเป็นรถนำเข้านะครับ แล้วราคารู้สึกโอ้โหมันสูงเหลือเกิน พอมันเป็นโจทย์ของเรื่องตัว W ราคาก็ย่อมเยาลงมา แต่ณชั่วโมงนั้น W650 ก็ถือว่าแพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ Triumph ตอนนั้นคือมันแพงกว่ามาก แพงกว่าเป็นเท่าตัวสมัยรถนำเข้านะครับ ก็เลยกลายว่า W เนี่ย ก็เหมือนจะเป็นตัวที่ บางคนจะบอกมันก็ได้กลิ่นอายที่อารมณ์อาจจะคล้ายๆกันนะ แต่จริงๆมันก็ทรงมันก็เหมือนแอบจะเหมือนแล้วคนที่ไม่ได้แม่นรถคนที่ถามคนที่ไม่ได้เล่นมอเตอร์ไซค์เนี่ย ขับผ่านพร้อมกันบางคนจะคิดว่ามันเป็นรถรุ่นเดียวกันเลยด้วยซ้ำก็มันเป็นสไตล์ character ที่มันก็มีกลิ่นอายที่ใกล้เคียงกันแหละ แต่พอในยุคช่วงหนึ่ง วันเวลาผ่านไปนะ วันนี้เป็นปี 2023 นะครับ กาลเวลาเปลี่ยนไปแต่ทรงยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีกลิ่นอายมีทรงมีท่านั่งมีอะไรที่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Kawasaki W รวมถึง Triumph Bonneville เนี่ย T100 ก็ยังคงมีความกลิ่นอายที่คล้ายเดิมแต่เพิ่มเติมคือเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมขึ้น แต่ณตอนนี้ผมว่านะวันเนี้ย สองรุ่นเนี่ยมี character ที่ต่างกันแบบชัดเจนเลยนะช่วงปีนั้นอ่ะคือจะรู้แหละว่าโอเค พอเป็น Triumph มันเป็นเครื่องใหญ่เนี่ย900 8 900 cc นะครับณสมัยปี 2000 เนี่ยอยากได้แบบโหเครื่องใหญ่ classic ก็เล่นตังถึงเล่น Triumph ไปเลย แต่ณวันนั้นคือด้วยความที่ W มันเป็น6 650 cc มันเล็กลงมากำลังมันน้อยลงมา มันก็เลยเป็นตัวเลือกอย่างที่บอกว่าเป็นตัวเลือกที่สำหรับคนที่งบไม่เยอะนะครับ แต่วันนี้ ใช้คำว่าใกล้เคียงกันมาก W up จาก 650 cc เป็น 800 cc เรียบร้อยละ ส่วน Triumph ก็ยังคงเป็นเนี่ยช่วงประมาณ 8-900 นี้และรวมมีถึง 1,200 เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าณวันนี้ผมว่ามันแตกต่างกันนะครับ W เนี่ยยังคงความเอกลักษณ์ที่ ผมว่าณวันนั้นที่คนขับ W650 แล้ววันนี้มาขับ W800 ก็ยังมีกลิ่นอายที่ใกล้เคียงกัน เพียงแต่เพิ่มเติมด้วยความแรงขึ้น เทคโนโลยีที่เพิ่มเติมขึ้นอย่างพวกระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็ Assist Slipper Clutch ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ นอกนั้นคือกลิ่นอายเรือนไมล์หลายๆอย่าง มันยังคงเป็นกลิ่นอายคล้ายกับ W650 ในปี 2000 นะปี 99 2000 นั้นอยู่นะครับ ซึ่ง Bonneville เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนจะจำภาพช่วงประมาณยุคเปลี่ยนถ่าย เรียกง่ายๆ คือยุคเปลี่ยนถ่ายจากช่วงที่เป็นหม้อลมมาเป็นหม้อน้ำนะครับ คือเป็น air cool มาเป็น water cool เนี่ย นอกจากปรับเปลี่ยนการระบายความร้อนแล้ว เปลี่ยนเรื่องของตัว วางข้อเหวี่ยงด้วยเสียงนะครับ คือณวันนั้นนะช่วงยุคประมาณ 2000 นะครับ W เนี่ย ก็ทำเครื่อง character ที่คล้ายกับตัว Bonneville หรือคือจะเป็น 2 สูบเรียง แล้วก็ลูกสูบขึ้นคู่ บางคนเขาจะเรียกว่า vertical twin นะครับ ก็คือลูกสูบจะขึ้นลงปุ๊บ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 วางข้อเหวี่ยงที่ 360 องศาครับ ลูกสูบจะขึ้นลงพร้อมกัน แต่สลับฝั่งจุดระเบิด ณตอน 650 จนถึงปัจจุบัน 800 เนี่ยก็ยังคงเป็นอารมณ์นั้นอยู่ ส่วน Triumph เนี่ยก่อน Water Cool หรือเป็นตัว Air Cool ช่วงนั้นก็คือจะเป็นข้อเหวี่ยงที่วาง 360 องศาเหมือนกัน คือลูกสูบจะขึ้นคู่ แต่พออย่างที่บอกว่าพอมันเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายว่าจากใช้หม้อลมมาใช้หม้อน้ำเนี่ย Triumph มีการเปลี่ยนไส้ในเป็นข้อเหวี่ยงใหม่เป็น 270 องศาจริงอดีตในรถยุคถ้าจำไม่ผิด 80 เนี่ยนะ Triumph ก็เคยใช้ข้อเหวี่ยงอารมณ์นี้มาแล้วแต่ก็อยู่มาเปลี่ยนเป็น 360 นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็น 270 แล้วมันเลยทำให้เสียงมีการเปลี่ยนไป character มีการเปลี่ยนไปนะครับ แต่ส่วนหนึ่งผมว่าด้วยคำว่าผมว่า Triumph ต้องการ เขาเรียกว่า เป็นรถ classic ที่มี performance ที่มากขึ้น สังเกตว่าหลังๆนี่ลองไปขี่ Triumph ที่มีหน้าตาเป็น classic เนี่ย แต่อยากบอกว่าสามารถเดินทางไกลได้ไม่เหนื่อย มีอัตราเร่งที่แบบจู๊ดจ๊าดแล้วมีเสียงมีพลังที่แบบว่าสนุกสนานมากๆ ในสไตล์ของ Triumph ยุคใหม่ที่เป็น Water Cool นะครับ แต่พอถ้าพูดถึงเปรียบเทียบมันจริงๆอ่ะ character ระหว่างเนี่ยคันเนี้ย W ที่ยังคงความเป็น 360 องศาข้อเหวี่ยงนะครับที่ลูกสูบขึ้นคู่ กับพอเป็น 270 ที่ลูกสูบขึ้นแฉลบกัน พอลูกสูบขึ้นแฉลบจะมีเสียงมีอารมณ์คล้ายๆกับรถตระกูลสูบ V อันนี้ผมบอกไปเลยนะครับ ผมขอเบิ้ลให้ฟังเลยกัน สังเกตไหมเดินเบาเนี่ย จะมีความรู้สึกถ้าเราไม่ดูว่าเป็น2สูบเรียงจะมีความรู้สึกว่ามันตึ๊บตับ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 ตับตับแบบไอ้นี้มากนะ แม่ มันมีอารมณ์รู้สึกเลยว่าเครื่องนี่แบบมี เป็นเครื่องสปอร์ตเสียงที่มันสปอร์ตขึ้น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับยุค air cool สมัยนั้นนะเขาจะเป็นลูกสูบขึ้นลงพร้อมกันจะเสียงเหมือน W เนี่ยที่จะมีความหวานมีความนุ่มกว่านี้การ feeling การขับขี่ก็จะต่างกันตัวนี้จะรู้เลยว่าต้นมันจะมีแรงดุดันอารมณ์มันขับสูบวีเลยที่แบบว่าโอ้โหกำลังมันมาดีจริงๆขับมันขับสนุกนะครับแต่พอมันเป็น360ในยุคเก่าเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่แบบมีความ smooth มีความนุ่มนวลมีความแบบมันมีความ classic ที่แบบถ้าเดินเบายุคคาบูเนี่ยมันจะตุ๊บตับตุ๊บตับสลับกันซ้ายขวาแบบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแบบพร้อมกันเลยนะมันก็จะเป็นอีก อารมณ์นึงฟังแล้วมันแบบมันได้อรรถรสที่มันความ classic นะครับแต่พอเป็น Triumph เนี่ยจะรู้สึกว่า มันแรงเลยรู้สึกได้ถึงความแรงนะครับ แล้วเรามาดูกันที่ W800 ยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้นนะครับเวลาไม่เคยเปลี่ยนชั้นเพิ่มเติมเพียงแค่ cc เท่านั้นจาก 650 เป็น 800 cc แม้กระทั่งเสียงไดสตาร์ทเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงในตัว W650 เลย สังเกตว่าเสียงเนี่ย จะมีความนุ่มนวลกว่า เพราะว่าลูกสูบเขาจะเป็นลูกสูบขึ้นคู่นะครับแต่ในตัว W เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคืออะไรนะครับไอเสาเนี่ย มีตั้งแต่สมัยยุค 650 หรือว่า W650 แล้วมันคืออะไร ในรถปกติทั่วไปอย่างใน Triumph เอยหรือในรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนระบบ timing หรือระบบขับ camshaft ด้วยโซ่ราวลิ้นอย่างในดูคาติจะเป็นสายพานราวลิ้นนะแต่รถส่วนใหญ่จะเป็นโซ่ราวลิ้นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ แต่ในตัว W ไม่ใช้โซ่ราวลิ้น ไม่ใช้โซ่ราวลิ้น ไม่ใช้สายพานราวลิ้นแต่เป็นเพลาราวลิ้นสังเกตว่าเนี่ยอันนี้คือเสาเพลานะครับข้างล่างจะมีเฟืองล่างและเฟืองบนก็คือ เฟืองเนี่ยขับจากตัวข้อเหวี่ยงด้านล่างหมุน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 เป็นเพลาขับขึ้นมาด้านบน มันก็จะไม่ได้เป็นเรื่องของตัวโซ่แล้วก็ไม่ได้ผมว่าข้อดีมันก็คือ อย่างโซ่เนี่ยมันจะมีช่วงยืดช่วงคลายเราต้องคอยมีตัวดันโซ่ให้มันตึงตลอดเวลาอย่างตัวสายพานมีความนุ่มนวลมีความเงียบแต่ข้อเสียคือต้องขยันเปลี่ยนบ่อยทุกตามอายุการใช้งานนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องตัวสายพานยางที่มันจะหมดสภาพไวโซ่เนี่ยจริงๆคือ แทบจะไม่ต้องยุ่งเลยวิ่งกันหลายแสนโลกว่ามันจะยืดกว่าจะยางจะต้องเปลี่ยนบางรุ่นนี่ไม่ต้องเปลี่ยนยังได้เลยนะครับแต่พอมันเป็นเพลาเนี่ย คำว่าเพลาเรานึกถึงรถยนต์ นึกถึงกระบะที่บ้านนะครับว่า รถเดิมๆที่ไม่ได้ modify ใดทั้งสิ้นใช้งานปกติทั่วไป เพลาเราแทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเพลาอย่างเดียวแต่เนี้ยก็คือมันใช้น้ำเครื่องเป็นน้ำมันเพลาแล้วล่ะก็คือใช้ข้างล่างคือเอาง่ายเพลามันแทบไม่ต้องยุ่งเลยแต่ถ้าถามผมจากที่ผมเคยมีโอกาสได้ผ่าเครื่อง service ในยุค 650 เนี่ย ตัวเนี้ยจะมี ข้อแตกต่างอย่างพวกโซ่จะมี marking คือทุกรุ่นมันมี marking อันนี้ก็มี mark เหมือนกันแต่มันจะมีเรื่องระยะการตั้งความตึงของเพลาอะไรพวกนี้ที่ ถ้าไม่ อัดเพลาแน่นเกินไปมันก็จะมีเสียงมีอะไรนะคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี ต้องมีรายละเอียดที่เยอะมากกว่านิดนึงมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันมีถ้าบางคนถ้าเกิดฟังเลยถ้าเกิด W เนี่ย เบิ้ลแล้วมีเสียงหอนหอนนะแปลว่าเพลามันขบกันไม่ดีละแต่เนี่ยเงียบกิ๊บ มันก็จริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องช่างเราไม่ต้องไปยุ่งอย่าไปรื้อเองนะเพราะว่ารื้อเองมีโอกาสที่ประกอบกับเนี่ยมันจะมีตัวขันล่างขันบนเนี่ยถ้าไม่ตึงเหมือนเดิมไม่ได้องศาเดิมเขาเรียกว่าไม่ได้ตำแหน่งเดิมองศา timing ต้ององศาตรงอยู่แล้วไม่งั้นวาล์วจะหม่งสูบนะครับแต่ถ้าเกิดเราขันให้มันแน่นเกินไปหรือ น้อยเกินไปมันก็จะมีเสียงหอนหรือว่าตัวเพลามันก็จะสึกได้ ซึ่ง อันเนี้ยยังคงความ classic อยู่เหมือนเดิมนะเหมือนในยุค 650 ที่ผมเคยขับใน W650 เนี่ยที่ มันก็มีความแบบ รู้สึกว่า classic ยิ่งนักนะครับ classic จริงๆนึกถึง W650 คันแรกที่ผมมีโอกาสได้ขี่เลย แล้วเรากลับมาที่ Triumph Triumph ไม่ได้ทิ้งความ classic ไปแต่อย่างที่บอกว่าหลังๆ Triumph ผมว่าเขาเปลี่ยนเป็นแนวเรื่องตัว Modern Classic ยิ่งขึ้นนะครับคือบางคนจะมองว่าคำว่ารถ classic อ่ะ จะไปเอาอะไรกับรถ classic ไม่ต้องวิ่งมากไม่ต้องสมรรถนะช่วงล่างไม่ต้องดีมากไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่เพราะมันคือความ classic นะครับวิ่งไปสั่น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 ไปหรือว่าวิ่งได้ความเร็วแค่ร้อยกว่าสั่นทั้งคันไม่กล้าเร่งรอบต่อแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถ classic แต่ใน Triumph ยุคใหม่มันไม่ใช่ละ อย่าบอกว่า Triumph อันนี้เอาไปวิ่งเขาใช้คำว่าตีว่ามันคือ Naked Bike ของรถค่ายอื่นเลยดีกว่า <laughs> มีคงเขาเรียกว่ามีความหน้าตาที่มันเป็นรถ classic นะไม่น่าจะซิ่งได้แต่ จากเสียงเครื่องเนี่ยจาก performance จากอะไรหลายๆอย่างหม้อน้ำที่ใส่เข้ามาไม่ต้องกลัวเรื่องแบบว่าซัดๆแล้วความร้อนมันจะขึ้นนะครับ ใช้เข้ามาแบบจัดเต็มเลยคือ ตีว่ามันคือรถ Naked Bike เลยดีกว่าที่เราสามารถใช้งานแทบจะว่าใช้งานได้เหมือนรถ Naked Bike ค่ายอื่นทั่วไปได้เลยแต่มันคือความ classic นะครับและที่สำคัญคือวิ่งไปกับเขาได้นะครับวิ่งไปกับเขาได้ ยิ่งถ้าเป็น1,200นี่อันนั้นยิ่งโหยิ่งโหดร้ายมากยิ่งแบบโหเมามันมากในการขับขี่นะแต่นะตัวเครื่อง900ตัวเนี้ยก็ performance ก็มาระดับใหญ่ๆนะเมื่อเทียบกับในยุคสมัยก่อนนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย นอกจากหน้าตาโอเคผมว่ายังมีกลิ่นอายที่คล้ายเดิมแต่ พอปัจจุบันเนี่ยเหมือนทิศทางจะ แล้วแต่คนชอบแล้วถ้าเกิดคนที่แบบคงความ classic ยิ่งนัก classic จ๋าๆเลยที่แบบในอารมณ์ยุค classic ยุคแบบยุคปี 99 2000 นะครับ W เนี่ยจะได้อารมณ์หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ความ classic แบบไม่เน้น performance เนี่ยถ้าเป็น Triumph ก็อาจจะเป็นช่วงยุค Air Cool ที่จะให้กลิ่นอายอารมณ์ที่เป็นเหมือนยุคเก่ามากกว่าแต่สำหรับคนที่บอกว่าต้องการ classic ด้วย performance ด้วยใช้งานได้จริงและขับมันด้วย Triumph ยุคใหม่ที่เป็น Modern Classic บอกได้ว่าขับมันทุกตัวจริงๆที่หน้าตาแบบนี้ยังมันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็โดยประมาณแล้วกันอย่างที่บอกว่าพามาชมนะครับคือด้วยราคาจริงมันก็เปรียบเทียบไม่ได้ Triumph เนี่ยราคามันสูงกว่า W ตั้งแต่ไหนแต่ไรทั้งราคาป้ายแดงรวมถึงมือ2นะครับอย่าง Triumph เนี่ย T100 ก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท อันนี้ก็อยู่ช่วงประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับในราคารถมือ2นะรถใหม่ก็แตกต่างอะไรกันยังไง กันไปเหมือนกันนะครับก็ อยู่ที่โจทย์ละไม่ได้บอกว่า W ดีกว่าเลยเนี่ยอยู่ที่โจทย์แล้วเราชอบแบบไหน classic จะจาก classic ยิ่งนัก W ก็จะให้กลิ่นอายที่มากกว่า แต่ถ้าเกิดต้องการความเป็น modern classic classic แบบซิ่งได้แรงได้มันได้หล่อด้วย Bonneville เป็นอะไรที่ยุคใหม่มันเป็นอารมณ์นั้นเลย แล้วก็ผมว่า Triumph มอเตอร์ไซค์ classic ในค่ายอื่นก็ยังไม่ได้อารมณ์ที่แบบว่า performance สมรรถนะอารมณ์อย่างนี้เลยนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวเดียวมาน และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ